สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Ben 10 Ultimate Alien Cosmic Destruction กันนะครับ ณ สุสานใต้ดินที่กรุงโรม ประเทศอิตาลี เบน เกวน และเควินกำลังต่อสู้กับกลุ่มอัศวินอมตะในสุสานแห่งหนึ่ง ณ กรุงโรม เบนพยายามแปลงร่างอยู่หลายครั้งเพื่อช่วยเกวนและเควินต่อสู้กับอัศวินอมตะ หลังจากนั้นไม่นานจิมมี่โจนพยายามโทรหาเบนเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง และแล้วในที่สุดเบนก็แยกจากเกวนและเควิน แล้วก็เริ่มพยายามหาทางออกจากสุสาน เบนวิ่งมาเจอกับวันคานัสและสมุนของเขา ซึ่งดูเหมือนว่ากำลังจะค้นหาอะไรบางอย่างอยู่นะ หลังจากเอาชนะมินเนี่ยนลูกกระจอกของ Pick-axe ในฐานะ Ultimate Humungousaur และเอาชนะวันคานัสลงได้แล้ว ก็พยายามออกจากสุสานต่อไปนะเบน จนในที่สุดเบนก็วิ่งมาเจอกับ Enoch ศัตรูเก่าของเบนที่ได้รับพลังจากสิ่งประดิษฐ์จากต่างดาว หลังจากเอาชนะ Enoch ได้แล้วเบนก็นำสิ่งประดิษฐ์อันนั้นออกมาจากตัวของ Enoch ผลที่ตามมาก็คือ Enoch กลายร่างเป็นรูปปั้นหิน จากนั้นเบนก็โยนสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนั้นลงบนพื้น เกวนและเควินก็มารับเบน และเมื่อจิมมี่โทรหาเบนอีกครั้ง จิมมี่ก็บอกเบนเกี่ยวกับพายุคอสมิกที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่โลก เบนจึงเรียกเรือช่างประปาและก็บอกให้พวกเขาไปตรวจสอบที่พายุจักรวาล เรือของช่างประปาเข้าใกล้พายุจักรวาล แต่แรงระเบิดที่รุนแรงกลับทำลายพวกมันซะอย่างนั้น ในขณะเดียวกันนั่นเอง เบน เกวน และเควิน ก็เห็นสิ่งมีชีวิตนูนวอยกำลังโจมตีฝรั่งเศส กลุ่มนี้จึงไปฝรั่งเศสเพื่อหยุดยั้งพวกมัน ที่พิพิธภัณฑ์ Forever Night เบนพบพี่น้องบรีโดที่พยายามขโมยสิ่งประดิษฐ์จากต่างดาว หลังจากที่เบนปราบทั้งคู่ลงได้ ซันเดอร์ก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วมันก็ขโมยสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนั้นไป เบนจึงไล่ตามซันเดอร์เพื่อหาสิ่งประดิษฐ์ที่ว่านั่น แต่เมื่อเห็นทีวีก็หยุดดูการถ่ายทอดสดของวิลฮารังเก้ ที่ฮารังเก้กำลังแสดงภาพการต่อสู้ของเบนในอิตาลี และก็ฝรั่งเศสจากแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยตัวตน เบนไล่ตามซันเดอร์ไปจนถึงหอไอเฟล ซึ่งเขาก็ช่วยชาวบ้านที่ถูกโจมตีโดยซันเดอร์ เบนต่อสู้กับซันเดอร์จนสามารถเอาชนะได้ แล้วก็ได้รับคืนสิ่งประดิษฐ์จากต่างดาวที่ว่านั้นมา จากนั้นก็ต้องหนีออกจากหอไอเฟลแห่งนี้ที่กำลังถล่มลงมา ภายในรัสบัตเก็ตทรีแอสมุสมาถึงและก็อธิบายว่าโทคุสตาที่เป็นศัตรูกำลังมายังโลกเพื่อทำลายล้างเบน เขาบอกให้เบนรู้ว่าอาวุธสกาแวนโบราณถูกซ่อนอยู่บนโลกเป็นชิ้นๆ เรียกว่าโพทิสอัลติแอร์ หากรวมกับอันติเมทริกจะทำให้เบนมีพลังในการเอาชนะโทคุสตาที่ชั่วร้ายลงได้ แอสมุสตกใจมากที่พบว่าเบนก็มีชิ้นส่วนของโพทิสอัลติแอร์สิ่งประดิษฐ์ที่ซันเดอร์และคนอื่นๆกำลังตามหาอยู่ พวกเขายังตระหนักดีว่าสิ่งประดิษฐ์ที่อีน็อกซ์ใช้ก็คือชิ้นส่วนของโพทิสอัลติแอร์เช่นกัน แต่เบนเอาชนะคนไม่ดีทั้งหมดในพื้นที่นั้นได้แล้ว
We already know where that one is, and Ben took care of all the bad guys around it.
พวก เขาก็มุ่งหน้า ไปค้นหาชิ้นส่วน อื่นๆเพิ่มเติม
Better go try to find the others first.
โทคุสตากำลังทำลายดาวเคราะห์โดยรังสีคอสมิก แล้วก็มีการเปิดเผยว่าไซโฟนคนรับใช้เก่าของวิลแกสกำลังทำงานให้กับโทคุสตา ไซโฟนกำลังคุยกับโทคุสตาโดยบอกว่าเขาทำงานให้กับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด และกำลังคิดที่จะทำงานให้กับแอสกริสกอร์แต่แอสกริสกอร์ชอบที่จะทำงานคนเดียว ในขณะที่โทคุสตากำลังจะทำลายไซโฟนเขาอธิบายว่า Robotic Extermination Device หรือ RED ของเขาจะตอบสนองต่อคำสั่งของเขาเท่านั้น และโทคุสตาจะต้องอนุญาตให้ไซโฟนมีชีวิตอยู่เพื่อให้เรดของเขาสามารถค้นหาโพทิสอัลติแอร์ที่เหลืออยู่ได้ โทคุสตาสั่งให้ไซโฟนเปิดใช้งานเรดและเขาก็ทำเช่นนั้น ในไม่ช้ากลุ่มของเบนก็ตรวจพบกิจกรรมของมนุษย์ต่างดาวระดับสูง ในหอคอยปีศาจที่ไวโอมิงสหรัฐอเมริกา อัสมุสสงสัยว่ามันน่าจะเป็นการรบกวนโพทิสอัลติแอร์และออกจากกลุ่มเพื่อที่พวกเขาจะได้รวบรวมชิ้นส่วนชิ้นต่อไป
Ugly.
เบนพบกับครับหลังจากต่อสู้กับเรดบางตัวในฐานะ Ultimate Spider Monkey ซึ่งดูเหมือนว่าจะพยายามค้นหาชิ้นส่วนโพทิสอัลติแอร์เบนจึงไล่ล่าเขา เบนเอาชนะครับลงได้และวิ่งเข้าไปข้างในเจอกับหุ่นยนต์ที่ช่วยเหลือเบนไปยังจุดสิ้นสุดของฐานทัพใน Devil Tower
Another bounty hunter? Don't you guys ever learn?
ในไม่ช้าเบนก็ได้พบกับเซเว่นเซเว่นต่อสู้และเอาชนะเซเว่นเซเว่นลงได้ จากนั้นก็นำชิ้นส่วนโพทิสอัลติแอร์ไป บนหน้าจอวิดีโอโทคุสตาและไซโฟนเฝ้าดูเบนต่อสู้กับเรดของไซโฟน ซึ่งทำให้โทคุสตาโกรธมาก และเขาก็เริ่มทุบดาวเคราะห์น้อย และทำลายส่วนหนึ่งของดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดใหญ่กว่าเพื่อระบายความโกรธ ไอ้หมอนี่นี่ แพ้แล้วพานี่หว่า เกวนกำลังใช้โพทิสอัลติแอร์2ชิ้นเพื่อค้นหาชิ้นส่วนอื่นๆอยู่
Trying to concentrate.
ทันใดนั้นเอง เธอก็ถูกครอบงำด้วยพลังของสิ่งประดิษฐ์ในขณะที่มีภาพมังกรโจมตีเธอ ในเวลาเดียวกันนั้น เกวนก็โจมตีเบนกับเควิน เควินจัดการปลดปล่อยเกวนจากพลังของสิ่งประดิษฐ์โดยการแย่งชิ้นส่วน2ชิ้นมาได้
I caught a glimpse of where one of the other pieces is, though.
เกวนบอ กว่าเธอ ตรวจพบชิ้นส่วนถัด ไปอยู่
The Great Wall of China.
ในกำแพงเมืองจีน เบนจึงไปที่นั่นและต้องต่อสู้กับกองทัพนักรบดินเผา เบนถูกพบโดยนายพลเทอร์ทคอตตา และเบนก็เอาชนะเขาด้วย Ultimate Big Shield ในขณะที่เบนออก ไปตามหาชิ้นส่วนนั้นเขาก็พบกับมังกรตัวเดิมที่เกวนเห็นในนิมิตของเธอนั่นเอง
Dude, is that a dragon?
เบนเอาชนะมังกรตัวนั้นและจัดการรวบรวมชิ้นส่วน หลังจากเบนเอาชนะมังกรได้ เขาก็ปลิวไป ในอากาศ
I think he's coming too.
ยังดีที่เกวนและเควินจับเขาได้ตอนที่เขาหมดสติ โทคุสตาผิดหวังอีกครั้งกับความล้มเหลวของไซฟอน ที่ป้องกันไม่ให้เบนได้ชิ้นส่วนโพทิสอัลติแอร์อีกชิ้น แต่ไซฟอนสามารถป้องกันการตายของเขาได้ โดยบอกว่าเขาได้ส่งเรดไปลักพาตัวหนึ่งในพันธมิตรที่ไว้ใจได้มากที่สุดของเบน และทำให้เขาอยู่ภายใต้การควบคุมของโทคุสตา เบนได้รับการส่งสัญญาณจากคูเปอร์ โดยระบุว่าเขาถูกโจมตี และเบนต้องมาโตเกียวแค่คนเดียวนะ เบนมาถึงโตเกียวและเริ่มค้นหาคูเปอร์จนมาพบกับซัมโบโซ ซึ่งไม่ยอมบอกว่าคูเปอร์อยู่ที่ไหน
I'm looking for Cooper.
เบนจึงใช้ Ultimate Spider Monkey อีกครั้งหนึ่ง ไม่นานก็เอาชนะซัมโบโซลงได้ เบนจึงออกไปตามล่าคูเปอร์ต่อ ในที่สุดเบนก็หาตัวคูเปอร์จนพบ แต่เขากลับกลายเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่ชั่วร้ายไปซะแล้วสินี่ ซึ่งมันได้รับการปรับปรุงโดยชิ้นส่วนของโพทิสอัลติแอร์ เบนต่อสู้กับอีวิลคูเปอร์และปลดปล่อยเขาจากการควบคุมของระบบมาจนได้ แต่ว่าชิ้นส่วนของโพทิสอัลติแอร์ถูกทำลายลงในการต่อสู้นี่นะสิ ในขณะเดียวกันโทคุสตาได้ทำลายฐานบนดวงจันทร์ที่ลูอยู่ ในขณะที่เขาเริ่มเคลื่อนตัวของพายุคอสมิกมายังโลก เกวน teleport คูเปอร์กลับไปที่เบลวูด
What are you trying to say?
เพื่อขอความช่วยเหลือจากช่างประปาทั้งหมดในการต่อสู้กับโทคุสตาผู้ชั่วร้าย เอนชินกาแวนมาเยี่ยมชมเบน ซึ่งเขาก็ได้มอบแผนที่ให้กับชิ้นส่วนที่เหลือของโพทิสอัลติแอร์ พวกเขาตรวจพบชิ้นส่วนอื่นในป่าฝนอเมซอน ซึ่งถูกกักตัวไว้ในฐานทัพทหาร ในขณะที่เบนกำลังมองหาสิ่งประดิษฐ์ของเขาอยู่นั้น
Warheads initialized.
เขาก็ดันไป
Intercontinental ballistic missile load in progress.
เปิดใช้งานขีปนาวุธโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเอาซะนี่สิ เบนจึงต้องพยายามหยุดขีปนาวุธไม่ให้ยิง และหลังจากประสบความสำเร็จเขาก็หนีออกจากฐานอย่างรวดเร็วก่อนที่มันจะทำลายตัวเองได้
Launch imminent. T-minus 2 minutes and count.
อย่างไรก็ตามในลิฟต์เบนได้พบกับร่างโคลนคู่หนึ่งของรีโดบราเธอร์
But I destroyed you guys.
หลังจากต่อสู้กับเรดในฐานะอันติเมตเอ็กโคเอ็กโค เบนต่อสู้กับพวกเขาและรับชิ้นส่วนโพ ทิสอัลติ
Good thing the artifact doesn't seem to enhance brain power.
แอร์หลัง จากเอาชนะ ทั้งคู่ลงได้ เบนกำลังดูการถ่ายทอดสดอีกรายการของวิลฮารังเก้ซึ่งแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยนามของเขายังคงป้อนข้อมูลของเบนเกี่ยวกับการอาละวาดของเบนไปทั่วโลก ในขณะเดียวกันก็บอกด้วยว่าเบนนั้นกำลังนำพาพายุจักรวาลมาที่โลก เบนคิดว่าเรื่องนี้จิมมี่โจนน่าจะเป็นคนวางแผนและอยู่เบื้องหลังเบนบนอินเทอร์เน็ต และวิลฮารังเก้ก็กำลังรวบรวมมันเพื่อรณรงค์ต่อต้านเบน ไซโฟนปรากฏบนหน้าจอวิดีโอทำให้เบนมีข้อความว่าโทคุสตาจะมาที่โลกและเบนจะเป็นคนแรกที่จะต้องพ่ายแพ้ เมื่อสงสัยว่าไซโฟนรู้ถึงการมีอยู่ของโพทิสอัลติแอร์ได้ยังไง เบนก็คิดว่ากาแวนน่าจะบอกเขาได้ อัสมุตก็ปรากฏกายและก็ว่ากาแวนยอมตายดีกว่าที่จะบอกความลับของพวกเขา พายุจักรวาลกำลังจะมาถึงแล้ว เนื่องจากโพทิสอัลติแอร์เหลืออีกเพียงชิ้นเดียว เบนจึงต้องกลับไปที่โรมเพื่อที่จะได้รับสิ่งประดิษฐ์ที่เหลือนั่น เบนจำได้ว่าออมนิทริกเคลื่อนย้ายพวกเขาไปยังดาวเคราะห์พิมุส แล้วอัสมุตก็กำหนดให้อันติเมทริกไปถึงชิ้นสุดท้ายของโพทิสอัลแตร์และเบนก็วาร์ปไปที่นั่น เมื่อเบนมาถึงโคลิเซียมที่เขาเคยต่อสู้กับอีน็อกซ์เขาพบว่าโอเวอร์ลอร์ดซึ่งเผยให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่ปล่อยข่าวลือไปยังวิลฮารังเก้เพื่อแก้แค้นเบน เขามีชิ้นส่วนโพทิสอัลติแอร์ด้วย ดังนั้นเบนจึงไล่ตามเขาไป หลังจากเอาชนะโอเวอร์ลอร์ดลงได้ ชิ้นส่วนของโพทิสอัลติแอร์ก็ถูกทิ้งลงไปในท่อระบายน้ำ เมื่อเบนลงไปในท่อระบายน้ำกลับพบว่าไซโฟนคว้ามันไว้แล้วก็วิ่งหนีไปซะแล้ว เบนวิ่งไล่ตามไซฟอนมาจนในที่สุดก็โค่นไซฟอนลงได้ ในขณะที่เบนกำลังจะจบชีวิตของไซฟอนอยู่นั้น ก็มีพายุจักรวาลใกล้เข้ามา เขาก็หนีไปพร้อมกับพายุจักรวาลนั่น ในที่สุดโทคุสตาก็มาถึง โดยเรียกร้องให้เบนนำโพทิสอัลติแอร์มาให้เขา ไม่เช่นนั้น เขาจะทำลายโลกใบนี้
Bring me the Potus Altiari, Ben Tennyson, or else Earth will be destroyed!
เกวนและเควินมารับเบน ซึ่งตอนนี้เขามีชิ้นส่วนทั้งหมดของโพทิส
Long flight from Central America to Italy.
อัลติแอร์แล้ว ยกเว้นก็แต่ ชิ้นที่เขาทำลายในโตเกียวระหว่างการต่อสู้กับคูเปอร์
Even longer flight from Italy to Japan.
และดูเหมือนว่าเบนตั้งใจที่จะต่อสู้กับโทคุสตาเพื่อกอบกู้โลก เบนมาที่ญี่ปุ่นเพื่อกำจัดโทคุสตา เมื่อเบนพบโทคุสตา เบนจะแปลงร่างเป็นฮิวมังกซอร์ขนาดเต็มตัวเพื่อต่อสู้กัน แต่โทคุสตาก็เอาชนะเขาได้อย่างง่ายดายแล้วก็โยนเบนลงไปในมหาสมุทร อันติเมทริกมีชิ้นส่วนของโพทิสอัลติแอร์ติดอยู่ และเบนก็กลายเป็นเวบิกเพื่อให้เท่าเทียมกับโทคุสตา ทั้งสองต่อสู้กันและก็เป็นเวบิกของเบนที่ได้รับชัยชนะ เขาใช้การโจมตีด้วยรังสีคอสมิกอันทรงพลังของเขาด้วยโพทิสอัลติแอร์ เลิกกันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ สวัสดีครับ
Curse you, Ben Tennyson! Oh! Ow! Ah! Oh! No! Not the face! Not the face!